พอดีว่าวันนี้ป้าโกะได้ไปหาหมอนะคะ เนื่องจากมีอาการผิดปกตินิดหน่อยนะคะ เป็นอาการของผู้หญิงนะคะ ซึ่ง ป้าโกะคิดว่าน่าจะเป็นมาจากการที่เรากินดีท็อก <laughs> ป้าโกะกินดีท็อกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ติดต่อต่อเนื่องกัน3เดือน3เดือนกว่านะคะกินก่อนนอนวันละซองเนี้ยแหละ กินก่อนนอนแล้วทีนี้มันทำให้เราเป็นประจำเดือนถี่ แล้วก็มากระปิดกระปอย มาเป็น10วันไม่หายอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยกังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า มันเป็นสัญญาณบ่งบอกหรือเตือนอะไรไหมนะคะ เราก็เลยไปหาหมอนะคะ หมอก็เลยให้เราตรวจตั้งครรภ์นะคะ คิดในใจนะคะ ก็เลยบอกว่าเพื่อนหมอบอกว่าให้กูตรวจตั้งครรภ์ถ้ากูท้องกูก็เลี้ยงนะเพื่อนว่าสติค่ะเพื่อนสติมึงไม่มีผัวนะคะ <laughs> ก็ถามอยู่นะแล้วทีนี้ไปเจอข้างในปรากฏว่ายังไม่ได้บอกหมอใช่ไหมว่าเรามีแฟนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม มีแผนจะ มีบุตรไหมคะถ้ามีก็เลี้ยงนะคะหมอลืมไปเพราะตัวเองไม่มีแฟนนะหมอคือปรากฏไม่มีแฟนค่ะแล้วทีเนี้ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเป็นอาการผิดปกติมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ เจ็บท้องหรือไม่มีอาการตกขาวไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นกระปิดกระปอยเป็นเลือด ประจำเดือนออกมาอะไรประมาณนี้แล้วมันก็ไม่ได้มาเยอะเราก็กังวลว่ามันจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะก็เลยเลือกไปหาหมอหมอเรียกว่า น่าจะเป็นที่ก็เลยบอกว่ากินดีท็อกซ์ตัวนี้3เดือนเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวดีท็อกซ์ไปปรับฮอร์โมนมันทำให้ เราฮอร์โมนแปรปรวนนะคะแล้วก็ เขาก็เลยจะให้เรากินยาปรับฮอร์โมน ปรากฏว่าไม่กินหรอกหมอไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็หายมันก็ไม่กินเก่งของหมออีกแล้วนะคะก็ไม่กินนะก็คือคิดว่าหยุดดีท็อกซ์เดี๋ยวก็น่าจะ ดีขึ้นนะคะนั่นแหละก็คือเขาก็จะอัปเดตอาการเรานะคะแต่ระหว่างเนี้ยคือพอประจำเดือนหยุดปรากฏก็จะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะคือตรวจภายในของผู้หญิงอะไรเนี่ยคือเราต้องตรวจนะผู้หญิงต้องตรวจนะคะเพราะว่าอย่าปล่อยอย่าละเลยนะคะคือมันเป็นอะไรก็เป็นแต่ว่า แต่เราเชื่อว่าไม่เป็นอะไรหรอกมันอาจจะมีอะไรที่แบบ จากฮอร์โมนเรานี่แหละนะคะนั่นแหละก็ ตรวจดีกว่าขนาดรถเขายังตรวจ6เดือนครั้งใช่ไหมร่างกายเราปีละครั้งก็ยังดีนะคะ